บ่แซ่บเพิ่นล่ะแม่
หึ มันแม่นอยู่บ่เว้าน่ะ
แม่นนั่นติล่ะ ปีกายนั่น โอ้ย ข่อยโยนถิ่มเข้าป่าเบิด เนื้อเพิ่นกะพออีหยังนี่ ผู้อันนี้น้อยๆ เขียบกระดก นี่ตัวน้อยใหญ่ๆ ใกล้สิได้กินแล้ว ป๊าด ปีนี้บักส้มโอคือมาดกแท้ มีแต่หน่วยงามๆ เลย เฮ้ย ปีกายนั่นอย่างแซ่บ หวานกะหวาน เนื้อนี่เป็นฉ่ำๆ เลย หวานๆ ฉ่ำๆ เลย ปีนี้สิกินให้หนักไปเลย มีแต่หน่วยสวยๆ ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิได้กินแล้ว อุ้ย ดกแฮง ปีนี้ได้ดังใจสมใจแฮง
นาง
นาง หยังล่ะแม่
บักส้มโอมึงปีนี้มันคือดกแท้ หึ
ดกอยู่ติล่ะแม่
อุ้ย คือสิเป็นตาแซ่บเนาะนางเนาะ
บ่แซ่บเพิ่นล่ะแม่
หึ มันแม่นอยู่บ่เว้าน่ะ
แม่นนั่นติล่ะ ปีกายนั่น โอ้ย ข่อยโยนถิ่มเข้าป่าเบิด เนื้อเพิ่นกะพออีหยังนี่ ผู้อันนี้น้อย
ๆ อ้าว แม่นบ่
เออ ส้มกะส้ม หน่วยจืดกะจืด กะจืดได้แม่
เฮ้ย มันคือกันกับอันต้นอยู่เฮือนกูตัวละนาง หน่วยมันนั่นแหม นี่ หน่วยแบบนี้
มันคือกันอยู่ติล่ะแม่ แต่ว่ามันบ่แซ่บคือของเจ้า
มันจะหวานดีอยู่ใด
บ่หวานแม่ บ่หวาน จะเชื่อข่อยโลด ขนาดข่อยกินกับแจ่วเกลือก็ยังบ่แซ่บ เสียดายแจ่วเกลือขนาดนี้แม่
มันแม่นอยู่บ่ หน่วยก็คือกัน ใบก็คือกันแหม
มันคือกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันบ่แซ่บ
คันจังซี่อยู่เฮือนน่ะมันหวานได๋นาง
เจ้าเชื่อข่อยโลดแม่ บ่แซ่บ ของข่อยบ่แซ่บ
อุ๊ย คือจังมันไปตอนเอาต้นอยู่เฮือนกูตัวละมานาง บักลูกเขยนั่น
เออ มันก็ตอนมาแต่เฮือนเจ้า สงสัยมันสิตอนผิดสูตรหรือจังได๋บ่ฮู้แม่ มันบ่แซ่บ
แม่นซั่นบ่
เออ ปีกายน่ะข่อยเอาถิ่มเบิด ข่อยไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเบิดได้แม่ บ่ได้กินพอหน่วย
อุ้ย อีอันนี้ กูว่ามันเป็นจังใดเด้นี่ หน่วยกับหน่วยคือกัน ใบกับใบคือกัน ต้นกับต้น ต้นเดียวกันแม่นบ่
เออ มันก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ มันเกินต้นเงินเจ้าได้แม่
จะแม่นเพิ่นเว้าสะดิบสะดีเลยเนาะ
เอ้า
อุ้ย ปานนั้นว่าตั้งแต่เฮาขี้ถี่
เอ้า มันก็อีหลีตัวละแม่
อุ้ย เว้าไว้ติเนาะ ย้านเขามากินของเพิ่นติว่ามันบ่แซ่บนี่ แบบเดียวกันนี่จังใดก็แซ่บ มึงก็จังให้เป็นคนขี้ถี่คักเนาะนางเนาะ อุ้ย จะแม่นสร้างให้เป็นได้อีอันนี้
เจ้าก็สร้างว่าเนาะแม่ มันบ่แซ่บ ข่อยก็ว่าบ่แซ่บซะเนาะ
ขี้ถี่ฮอดแม่เจ้าของนี่ นี่ นี่ ใบกับใบอันเดียวกัน หน่วยกับหน่วยอันเดียวกัน อุ้ย กูก็งึดคือกันล่ะลูกกูขี้ถี่ก็สร้างให้เป็น อุ้ย
อุ้ย แม่ใหญ่แอนหานี่ตั๋วไว้ปานใดก็บ่เชื่อ อุ้ย จะแม่นโพด